อาจิจะพาทุกท่านค่ะไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ มากันเลยค่ะ ในตัว Next Gen Ford Ranger Open Cab เอ็กซ์ แอล Plus คันนี้จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนั่นเองค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ แล้วก็เป็น single turbo ค่ะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยกับข้อมูลของเครื่องยนต์ค่ะ ในตัว Next Gen Ford Ranger Open Cab คันนี้ค่ะ จะเป็นตัวกระบะแคบยกสูง เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล Eco Blue สี่ สูบ ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์ว สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซีซี กระบอกสูบคูณช่วงชัก แปดสิบสี่ คูณ เก้าสิบ มิลลิเมตร พ่วงระบบอัดอากาศ วี จี Turbo Charger พร้อม Intercooler ค่ะ กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบ ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุดถึงระดับไบโอดีเซล บี ยี่สิบ ค่ะ คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก จังหวะขับเคลื่อนล้อหลังค่ะ ก็ คันนี้ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าคันนี้ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทที่ให้ฟังก์ชันในการใช้งานในตัวระบบ Ford Pass Connect มาด้วย และก็นอกจากนี้ค่ะ รถคันนี้ค่ะ ยังมีเหมือนมี จี พี เอส ภายในตัวด้วย เพราะว่าระบบ Ford Pass Connect ค่ะ สามารถหาพิกัดหาตำแหน่งผ่านตัวรถผ่านสมาร์ทโฟนของเราได้อีกด้วย อันนี้ก็ถือว่าในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี้ตอบโจทย์ใครหลายๆคนนะ ใครที่สนใจสามารถเข้ามาที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ได้เลยค่ะ หรือว่าโทรเข้าไปติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ สาม สอง หก ห้า เก้า เก้า หรือว่าอยากจะติดต่อผ่านอาจิเข้ามาโดยตรงก็ได้ค่ะที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง ห้า ห้า แปด ค่ะ แอดไลน์มาเบอร์เดียวกันนี้ได้เลยค่ะ แล้วต้องขอขอบคุณค่ะกับทางโชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้พาทุกท่านมารับชมกับรถกระบะแคบยกสูงที่ดีที่สุดในท้องตลาดตอนนี้ และราคาถูกที่สุดในท้องตลาดตอนนี้ในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับ เอ็กซ์ แอล Plus คันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะ ติดต่อรีวิวสินค้าโปรโมทสินค้าได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง ห้า ห้า แปด วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ